แผ่นอลูมิเนียมกันกระแทกใต้ถังน้ำมันครับไททันช่วงสั้น 4 wheel เกียร์ออโต้โฉม 2015 ถึง 2023 ครับ และก็ ตรงรุ่น PAJERO SPORT โฉมปี 2016 จนถึง 2025 ครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมหนา 6 มิลลิเมตรนะครับทำสีดำ powder coat เป็นดำเนื้อทรายนะครับ เนื้อสีหนาๆเลยครับ แล้วก็ตัวชิ้นงานเป็นอลูมิเนียมครับ หนา 6 มิลลิเมตร ไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ laser cut พับขึ้นรูปนะครับ แล้วก็เชื่อมประกอบ ตามสไตล์ TDD AUTO ครับ สำหรับท่านที่ต้องการปกป้องถังน้ำมันในการเดินทางนะครับ ของเดิมจากโรงงานจะเป็นเหล็กความหนาประมาณ 1มิลลิเมตรนะครับ ปั๊มขึ้นรูป ตัวนี้อลูมิเนียมหนา 6 มิลครับ สีดำนี้อาจจะดูพอทำสีแล้วอาจจะดูบางนะครับ นี่ครับ ความหนา 6 มิลลิเมตรครับ ในการทำสีนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ custom ได้ครับสำหรับชิ้นงาน 2 ชิ้นนี้ก็เป็นงาน custom ตามออเดอร์ของ พี่เจ้าของรถครับที่สั่งเข้ามาครับ สำหรับผมเลยแนะนำนะครับ ถ้าเกิด สไตล์ดูนานๆไม่เบื่อครับ สีดำเนื้อทรายนะครับ โดยทาง TDD จะใช้ชื่อว่าสีซาฮาราครับ ก็มีความคงทนนะครับ แล้วก็ สวยงาม อยู่ได้นานทำความสะอาดง่ายครับผม สนใจแบบนี้นะครับ แผ่นกันกระแทกใต้ถังน้ำมัน สำหรับไททันช่วงสั้น 4 wheel เกียร์ออโต้แล้วก็ PAJERO SPORT 2016 ถึง 2025 ครับ ติดต่อมาที่เพจ TDD AUTO ได้นะครับ โทร 085 141 6979 ครับ ทาดาครับ